แม่เสือสาว
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับชุด 2x2 Power Mix อีกหนึ่งชุดนะครับผม ลูกค้าต้องการไมลอยด้วยนะครับ ในราคาชุดนี้พร้อมไมลอยนะครับ ก็ จะอยู่ที่ราคา 23,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็มาดู
เจ็บซ้ำๆก็ไม่กลัว
ตู้ลำโพงนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นตู้กลางแหลม 12 นิ้วนะครับ เป็นไม้อัดแท้ เกรด A นะครับ
วาสลีน SPF 30 โลชั่นสุดอัปเกรดกันแดดผสานกลูตา
ก็ เป็น ตะแกรงตัดนะครับ ตัวนี้ เสียงกลางจะเป็น 12 นิ้วขนาด 300 วัตต์นะครับก็เสียงแหลมก็จะเป็นคอม 34 นะครับผม ครับส่วน 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้วก็จะเป็นดอกเบสนะครับ ตัวนี้ตัด cross ในตัวนะครับผม ตัวนี้ ตัด cross ในตัวนะครับผม ในราคาชุด 23,000 เนี่ยได้อะไรบ้างครับ มาดูกันนะครับ จะเป็นไมลอยนะครับ 1 ชุดนะครับผมก็จะมีสายสัญญาณนะครับ จาก เสียบโทรศัพท์หรือ โน้ตบุ๊ก หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นแจ็ค 3 มิลนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น power mix นะครับ ขนาด 450 วัตต์ ต่อข้างที่ 4 โอห์มนะครับผม ตัวนี้เป็น 4 โมโนนะครับ 4 โมโน เล่นบลูทูธได้ USB ได้นะครับ SD card ได้นะครับผม ส่วนเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะเป็น 16 โปรแกรมเอฟเฟกต์แท้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ดูกันนะครับผม ข้างหลังก็จะเป็น Speakon ทั้งหมดนะครับ Speakon ทั้งหมดเลยนะครับ Speakon ทั้งหมด นะครับ เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ นะครับผมเบ้าเสียบเรียบร้อยอย่างดีนะครับ เสาปักหลังตู้นะครับ ครบชุดหมดนะครับผม นะครับ ส่วน สายลำโพงเรานะครับ ก็จะใช้เป็นสาย PCT พร้อมเข้าหัว Speakon นะครับผม ตัวนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้ครับ ยังทันนะครับ ปีใหม่ยังทันนะครับผม ยังทันนะครับ ตัวนี้ ยังทันนะครับ อีก 2-3 ชุดได้เลยนะครับผม ถ้าท่านที่สนใจนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ นะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง
ใส่ดาวเทียมตีนแตกตื่นเล็บ แม่เสือสาว เฮ้ยอะเฮ้ยอะ ขออนุญาตชีวินด้วยกันแล้วกันครับผม cover แม่เสือสาวในฉบับของพวกเราฮะ เธอหวานล้อมให้หลงรัก เธอหวานรักให้หลงไหล เธอเล่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันตั้งใจ แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวยยามเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่าลองลิ้ม ชิมได้ไหม ขอไปซื้อนี่เจได้ไหม อยากรู้เพราะเป็นผู้ใจ